หาเก็บผักริมรั้วก่อนค่ะ หาเก็บผักริมรั้วก่อนค่ะ เช้านี้ก็มาเก็บผักเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง มีผักอะไรบ้างเอ่ย ได้แล้วค่ะ ยอดตำลึง โอ้ยอ่อมปลาดุก อุ้ยตรงนู้นยอดสวยแต่เราเดินไม่ถึง เห็นยอดสวยๆแล้วก็เดินมาเก็บก่อน ไม่สวยแล้ว ใบเล็กแล้วนะเนี่ย ริมทางริมรั้ว ไม่สวยแล้ว ใบเล็กแล้วนะเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบขมก็ไม่ควรใส่เยอะนะคะ แต่ใครที่ชอบรสขมก็ใส่เยอะๆอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บ ยอดตำลึงได้แล้ว จะหายอดมะระ นี่ได้แล้วเจอแล้วค่ะ ลูกมะระ มะระขี้นกนะคะ เจอแล้วจ้า อัญชัน มะระไม่มีลูก นี่มีโอ้มีแล้วหนึ่งลูก จ้า ยังไม่เสร็จอยู่บ่ ลุงเขาถาม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ลูกอันนี้ก็ ลูกกระเจี๊ยบก็แก่แล้ว ถ้าไม่แก่ก็จะไปเอาไปใส่อ่อม วันนี้เราจะทำอ่อมปลาดุกใส่ผักทุกอย่างที่อยู่ริมรั้ว ใส่ผักทุกอย่างที่อยู่ริมรั้วนะคะ ผักตามอัญชัน มะระไม่มีลูก นี่มีโอ้มีแล้วหนึ่งลูก เก็บอ่อมปลาดุกก็อร่อยนะคะ กินทุกอย่าง เก็บดอกอัญชันไปทำน้ำอัญชันก่อน แล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปทำ อ่อมปลาดุกอ่อมปลาดุกเก็บผักก่อนนะคะ ใส่ขมๆจะได้แซ่บๆ ใส่เยอะๆจะได้แซ่บๆ ออกรสชาติขมๆ เก็บยอดชะอมไปด้วย <laughs> นี่ขอเก็บตะไคร้ก่อนนะคะ เก็บตะไคร้ไปใส่อ่อม ปลาดุกจ้า ตะไคร้เราก็ปลูกเองริม ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ เห็นยอดสวยๆก็เดินมาเก็บก่อนนะคะ นี่สวย เก็บ โอ้โห อัญชันก็สวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง ดูอัญชัน เดี๋ยวจะเก็บไปทำน้ำอัญ เห็นอะไรเราก็เก็บหมดเลยนะคะ ดอกอัญชัน เก็บไปทำน้ำอัญชันก่อนวันนี้ ไม่สวยแล้ว ใบเล็กแล้วนะเนี่ย ลูกมะระด้วย มีลูกมะระหนึ่งลูก ได้แล้วนะคะ น้ำอัญชัน จะไปทำน้ำอัญชัน เก็บตะไคร้ไปด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปทำใหม่นะคะ เราเอาเป็นพวงไปเลย พอแล้วนะคะ เยอะแล้ว กลับดีกว่า ยอดตำลึงได้แล้ว จะหายอดมะระ นี่ได้เลย ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ วันนี้เราจะทำอ่อมปลาดุกใส่ผักทุกอย่างที่อยู่ริมรั้ว ใส่ผักทุกอย่างที่อยู่ริมรั้วนะคะ ผักตามเช้านี้ก็มาเก็บผักเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง มีผักอะไรบ้างเอ่ย ได้แล้วค่ะ ยอดตำลึง เก็บตะไคร้ไปด้วย แล้วเราค่อยไปทำใหม่นะคะ เราเอาเป็นพวงไปเลย พอแล้วนะคะ เยอะแล้ว กลับดีกว่า แล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปทำ อ่อมปลาดุก อ่อมปลาดุกเก็บผักก่อนนะคะ ใส่ขมๆจะได้แซ่บๆ เก็บยอดชะอมไปด้วย <laughs> นี่ขอเก็บตะไคร้ก่อนนะคะ เก็บตะไคร้ไปใส่อ่อม ปลาดุกจ้า ตะไคร้เราก็ปลูกเองริม เจอแล้วค่ะ ลูกมะระ มะระขี้นกนะคะ เจอแล้วจ้า อ่อมปลาดุกก็อร่อยนะคะ กินทุกอย่าง เก็บดอกอัญชันไปทำน้ำอัญชันก่อน เห็นยอดสวยๆก็เดินมาเก็บก่อนนะคะนี่สวย เก็บไม่สวยแล้ว ใบเล็กแล้วนะเนี่ยแล้วเราค่อยไปทำใหม่นะคะ เราเอาเป็นพวงไปเลย พอแล้วนะคะ เยอะแล้ว กลับดีกว่า ธรรมชาติค่ะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน มันไม่ใช่ได้แล้วนะคะ น้ำอัญชัน จะไปทำน้ำอัญชัน มะนาว ใส่ผักเยอะๆ จะได้แซ่บๆ โอ้ย นี่เจอแล้วค่ะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ลูกอันนี้ก็ ลูกกระเจี๊ยบก็แก่แล้ว ถ้าไม่แก่ก็จะไปเอาไปใส่อ่อม เห็นยอดสวยๆก็เดินมาเก็บก่อนนะคะ นี่สวย เก็บ ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ ใหม่ๆยอดไม่สวยเลย เก็บใหม่ค่ะ <laughs> เก็บเอาใหม่ ตรงนี้ใบใหญ่อยู่ แล้วเก็บที่แรกใบไม่ใหญ่แล้วก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ลูกอันนี้ก็ ลูกกระเจี๊ยบก็แก่แล้ว ถ้าไม่แก่ก็จะไปเอาไปใส่อ่อม ไม่สวยแล้ว ใบเล็กแล้วนะเนี่ย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ลูกอันนี้ก็ ลูกกระเจี๊ยบก็แก่แล้ว ถ้าไม่แก่ก็จะไปเอาไปใส่อ่อม โอ้ย อ่อมปลาดุก อุ้ยตรงนู้นยอดสวย แต่เราเดินไม่ถึง เห็นยอดสวยๆแล้วก็เดินมาเก็บก่อน อันไม่ใช่ได้แล้วนะคะ น้ำอัญชัน จะไปทำน้ำอัญชัน มะนาว เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ลูกอันนี้ก็ ลูกกระเจี๊ยบก็แก่แล้ว ถ้าไม่แก่ก็จะไปเอาไปใส่อ่อม ลูกมะระด้วย มีลูกมะระหนึ่งลูก ได้แล้วนะคะ น้ำอัญชัน จะไปทำน้ำอัญชัน ริมทางริมรั้ว โอ้ยอ่อมปลาดุก อุ้ยตรงนู้นยอดสวยแต่เราเดินไม่ถึง เห็นยอดสวยๆแล้วก็เดินมาเก็บก่อน เห็นยอดสวยๆก็เดินมาเก็บก่อนนะคะนี่สวย เก็บเจอแล้วค่ะลูกมะระ มะระขี้นกนะคะเจอแล้วจ้า เห็นยอดสวยๆก็เดินมาเก็บก่อนนะคะนี่สวย เก็บเช้านี้ก็มาเก็บผักเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง มีผักอะไรบ้างเอ่ย ได้แล้วค่ะยอดตำลึง